แน่นอนนี่คือบทสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Honda Amaze ปี สองพันยี่สิบห้า แปลเป็นภาษาไทย Honda Amaze ปี สองพันยี่สิบห้า มาแล้วและกำลังยกระดับมาตรฐานของรถซีดานขนาดกระทัดรัดในอินเดีย ด้วยดีไซน์ใหม่ฟีเจอร์ที่ได้รับการอัปเดตและความเชื่อมั่นในคุณภาพตามแบบฉบับของ Honda ทำให้ Amaze รุ่นใหม่นี้เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความมีสไตล์ ความสะดวกสบายและความคุ้มค่าไม่ว่าคุณจะใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน หรือมองหารถครอบครัวที่ให้สมรรถนะพร้อมความประหยัด Honda Amaze ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่น่าสนใจ เริ่มจากภายนอกก่อนรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีรูปลักษณ์ที่หรูหราและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าเลดที่ดูเฉียบคมและกันชนที่ถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตลงตัว ด้านข้างยังคงดูเพรียวบางสมส่วนส่วนด้านหลังมีการปรับดีไซน์เล็กน้อย โดยเฉพาะไฟท้ายเลดแบบใหม่และกันชนท้ายที่ช่วยเสริมความสมดุลให้กับรูปลักษณ์โดยรวม สีขาวโดยเฉพาะช่วยเพิ่มความเรียบหรู ทำให้โดดเด่นทั้งในเมืองหรือแม้แต่ตอนจอดอยู่เฉยๆ เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับบรรยากาศที่หรูหรายิ่งขึ้น Honda ให้ความสำคัญกับวัสดุและประสบการณ์การใช้งานภายในห้องโดยสาร แผงหน้าปัดยังคงรูปแบบเดิมแต่มีการปรับปรุงให้ดูทันสมัยมากขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัส Infotainment ใหม่ที่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay เบาะนั่งให้การรองรับที่ดีเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล พื้นที่โดยสารยังคงเป็นจุดเด่นของ Amaze ผู้โดยสารตอนหลังจะได้พื้นที่วางขาและศีรษะที่กว้างขวาง พร้อมหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ช่วยให้ห้องโดยสารรู้สึกปลอดโปร่งยิ่งขึ้น ในด้านขุมพลัง Honda Amaze ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน iVTEC ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรที่มีชื่อเสียงเรื่องความนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ให้กำลังประมาณ เก้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ซึ่งเหมาะมากสำหรับการขับขี่ในเมือง เพราะให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวล อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันจริงในสภาพการใช้งานประจำวัน ในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกัน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้าระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลัง กล้องมองหลังจุดยึดเบาะเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ รวมถึงฟีเจอร์ใหม่บางรายการในระดับเดียวกัน เช่นไฟหน้าอัตโนมัติระบบกุญแจอัจฉริยะและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ความมั่นใจในคุณภาพและความปลอดภัยของ Honda มีให้เห็นในทุกรายละเอียด อีกหนึ่งจุดเด่นคือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายที่มากกว่า สี่ร้อย ลิตรเพียงพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ประจำวัน เหมาะมากสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ชอบเดินทาง การขับขี่ของ Amaze เป็นไปอย่างราบรื่นระบบการสะเทือนรองรับพื้นถนนได้ดี พวงมาลัยเบาและควบคุมง่ายเหมาะกับการขับในเมืองแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นสมรรถนะสูง แต่ให้ความมั่นใจและความสบายในการขับขี่ระยะไกลได้เป็นอย่างดี โดยสรุป Honda Amaze ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ออกแบบมาอย่างใส่ใจ ให้รูปลักษณ์หรูหราห้องโดยสารสะดวกสบายสมรรถนะที่เชื่อถือได้และฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง พร้อมทั้งคุณค่าที่มาพร้อมชื่อเสียงของ Honda หากคุณกำลังมองหารถซีดานในกลุ่มไม่เกิน สี่ เมตรที่ครบเครื่องรุ่นนี้ควรอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของคุณ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆในครั้งต่อไป